Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้มาเจอกันวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาสรุปกันหน่อย ผ่านไปครึ่งทางนะครับของฟุตบอล สโมสรยุโรปนะครับ ทั้ง สาม ถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก แล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ครึ่งทางของรอบรองชนะเลิศก็คือผ่านเกมแรกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบทั้งหมดแล้ว สอง คู่ของแชมเปี้ยนส์ลีก สอง คู่ของยูโรปาลีก แล้วก็ สอง คู่ของคอนเฟอเรนซ์ลีก ผลงานแข่งขันที่ออกมาเนี่ยเรียกว่ามันมีทั้งเกมที่สกอร์ในเกมแรกนั้นขาดลอยนะครับ แล้วก็มองเห็น ทีมที่ได้เข้าชิงแบบลางๆแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยมีสองทีมนะครับที่แบบมองเห็นแบบค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซี เพราะว่า เกมแรกนี้เรียกว่าบุกไปชนะคู่ต่อสู้ สามประตูทั้งสองทีมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาไล่เรียงกันไปนะครับ วันนี้ก็มาดูหน่อยว่าทิศทางความน่าจะเป็น ของคู่ชิงในแต่ละถ้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นใครเป็นยังไง แล้วก็มุมมองของผู้สันทัดกรณีนะครับ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะนะครับของทางต่างประเทศเนี่ยเขามองแบบไหน เพราะว่า ในแต่ละเกมที่ผ่านไปเนี่ย สถานการณ์ ความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ล่าสุดเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็เริ่มจาก ถ้วยใหญ่ก่อนนะครับ UEFA Champions League นะครับ Champions League นี่เตะกันไปเมื่อวันอังคารหนึ่งคู่ แล้วก็วันพุธหนึ่งคู่นะครับ อาร์เซนอลแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงในบ้านตัวเองเลยนะครับ ในวันในวันอังคารศูนย์ต่อหนึ่ง ขณะที่บาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานเนี่ยเสมอกัน สามสาม นะครับในบ้านของบาร์เซโลนา เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าทั้งสองเกมเนี่ยนะครับยังมองไม่ออกเท่าไหร่นะ แม้ว่าโอกาส เปแอสเชเนี่ยน่าจะได้เข้าชิงเนี่ยถือว่ามีโอกาสมากที่สุดเพราะว่า ชนะได้ในการไปเยือนถูกไหมฮะ แต่ว่า ฟุตบอลระดับนี้นำกันมาแค่ประตูเดียวเนี่ย มันก็ไม่แน่เหมือนกันต่อให้คุณได้เล่นในบ้านตัวเองก็เถอะ เพราะฉะนั้น นัดที่สองเนี่ยเปแอสเชก็คงจะยังไม่ประมาทแน่ๆนะครับ ขณะที่อาร์เซนอลก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ก็ต้องอ่าพลิกสถานการณ์ให้ได้ ขณะที่ คู่บาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานเนี่ยโอ้โหใครได้ดูเกมถ่ายทอดสดเมื่อคืนวันพุธเนี่ยนะครับ คุ้มคุ้มกับสองชั่วโมงที่เรียกว่าอดตาหลับขับตานอนมาดู เพราะว่าสนุกจริงๆ มันสมกับที่เป็นฟุตบอล ถ้วยใหญ่ แล้วก็เป็นการเจอกันของสองทีมใหญ่นะครับ สู้กันได้สนุกมาก บาร์เซโลนาเนี่ยทีมถอยหลังหกล้มอยู่แล้ว ขณะที่อินเตอร์เนี่ยแพรวพราวมีเล่ห์เหลี่ยม นะครับ แล้วก็จะเห็นความเด็ดขาดของอินเตอร์ แล้วก็ เรียกว่าการวางแผนมาเล่นงานเกมรับของบาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โห ทางซิโมเน่อินซากิแล้วก็ลูกทีมอินเตอร์ของเขาเนี่ยทำได้ดีเลยนะนะครับ ในการที่จะแบบ เล่นกับพื้นที่ด้านหลัง เอ่อที่บาร์เซโลนาเปิดให้นะครับเพราะฉะนั้น มีลุ้นนะครับทั้งสองทีมเนี่ยผมมองว่าโอกาสก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็ในมุมมองของบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเนี่ยนะครับตอนนี้เขาปรับเขาขยับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นเต็งหนึ่งนะครับเอ่อในอัตราจ่ายประมาณสักหนึ่งต่อเอาห้าบาทไปแลกหกบาทประมาณนี้นะครับ บาร์เซโลนาเป็นเต็งสองนะแม้ว่าเสมอในเกมแรกแล้วนัดที่สองต้องไปเยือนอินเตอร์นะครับแต่ว่าเขาก็ยังมองว่าบาร์เซโลนามีภาษีดีกว่าอินเตอร์อยู่ อืมก็ไม่ไม่ไม่จริงๆก็ถือว่าไม่น้อยนะเนี่ยสองต่อกับสี่ต่อนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเขามองว่าอัตราจ่ายประมาณสองต่อนิดๆนะครับเอาสี่บาทไปแลกเก้าบาทขณะที่อินเตอร์มิลานเนี่ยอัตราต่อรองในการเป็นแชมป์ของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่สี่ต่อเลยนะโอ้ เนี่ยแฟนอินเตอร์อาจจะมองว่าเฮ้ย นี่มองข้ามผมไปหรือเปล่านัดที่สองผมกลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวก็ต้อง มารอดูกันนะครับอินเตอร์จะกลับไปเตะกับ บาร์เซโลนาในวันอังคารหน้านะครับ ขณะที่อาร์เซนอลจะต้องไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงในวันพุธ เพราะฉะนั้นวันอังคารหน้าได้ทีมที่เข้าไปรอในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็วันพุธหน้านะครับจะได้ทีมที่เข้าไปสมทบเราจะได้คู่ชิงชนะเลิศที่มิวนิกนะครับขณะที่ถ้วยรองนะครับก็คือ uefaeuropaleague นะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีผลแข่งขันที่เรียกว่าเตะตามากๆเลยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปถล่มแอตเลติกบิลเบา สามศูนย์ เลยนะครับเกมนี้เรียกว่าแทบจะจบตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะเพราะว่านำห่างถึง สามศูนย์ จากลูกโหม่งของแกเซมิโลลูกจุดโทษของบรูโน่แฟร์นันส์แล้วก็จังหวะหลุดเข้าไปยิงของบรูโน่นะครับก็เกมนี้ดานี่บีเบียนนะครับกองหลังของบินเบาเนี่ยไปโดนใบแดงด้วยนะครับจังหวะไปเหนี่ยวฮอยลุน นะเพราะบอลมันก็เขาไม่ถึงเข้าไม่เข้าไม่ถึงบอลแล้วแล้วจังหวะนั้นก็มีการเช็ค วี เอ อาร์ เช็คจุดโทษไม่พอมันเป็นลักษณะการแบบ เอ่อ เรียกว่า ไปเศษโอกาสของคู่ต่อสู้ในการทำประตูอย่างชัดเจนโดยที่ไม่มีโอกาสได้บอลเลยนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นใบแดง แมนยูไนเต็ดก็ไม่พลาดนะครับในการที่จะลงโทษบินเบาเพราะว่าหลังจากที่ได้ประตู สองศูนย์ คือได้จุดโทษแล้วก็ตัวผู้เล่นเหนือกว่าเนี่ย หลังจากนั้นบินเบาก็ดูช็อตไปเลยคือแมนยูไนเต็ดก็มั่นใจแล้วก็เล่นครึ่งหลังเนี่ย ก็เล่นแบบ ไม่ได้เสี่ยงมากคือนำอยู่ สามศูนย์ เนี่ยโอเคถ้าชนะ สี่ลูกห้าลูกได้มันดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแมนยูไนเต็ดก็เล่นแบบไม่รีบไม่โหมคือเล่นไปตามเกมถ้า ถ้าเลือกได้เนี่ยก็เลือกไม่เสียประตูไม่เสี่ยงที่จะเสียประตูรักษาระยะห่างให้ได้สามประตูเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าครึ่งหลังเนี่ย แมนยูไนเต็ดก็เล่นไปตามเกมไม่ได้โหมเร่งแต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะทำประตูที่สี่ได้หลายครั้งนะ นะแต่ว่าก็นั่นแหละนำ สามศูนย์ จากนัดแรกมาเนี่ยโอกาสเข้าชิงก็สดใสเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่แปลกครับตอนนี้เขาขยับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับเอาหกบาทไปแลกห้าบาทนี่อัตราจ่ายเนี่ยน้อยกว่า ที่เอาเงินไปวางแล้วนะอันนี้คืออันนี้ย้ำอีกครั้งว่าพูดถึง บริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับของต่างประเทศเขา เต็งสองคือสเปอร์สครับสเปอร์สเนี่ยอัตราจ่ายก็ มากกว่ามากกว่าแมนยูไนเต็ดนิดหน่อยนะครับ หนึ่งต่อนิดๆนะครับสี่บาทไปแลกห้าบาทเพราะว่านัดแรกก็เอาชนะโบโดกริมมาได้ สามหนึ่ง แต่ว่าสเปอร์สเนี่ยก็แหมมัน มันพลาดไปนิดหน่อยตรงที่ว่านำห่างตั้ง สามศูนย์ แล้วก็ไปโดนตีไข่แตก สามหนึ่ง ในนาทีที่แปดสิบสามอ่ะคือ สามศูนย์ กับ สามหนึ่ง เนี่ย ความเสี่ยงของ สามหนึ่ง มันก็มีมากกว่าเพราะว่านัดที่สองสเปอร์สต้องเยือนโบโดกริมนะครับซึ่ง มันก็มันก็ยัง วางใจไม่ได้มันตรงตรงกันข้ามกับ แมนยูไนเต็ดที่นัดแรกบุกไปถล่มมา สามศูนย์ นัดที่สองกลับมาเล่นในบ้านตัวเองแม้ว่าจะยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ว่าความสบายใจมันมีเยอะกว่านะครับเสียได้สองลูกอ่ะพูดง่ายๆสเปอร์สเนี่ยเสียได้ลูกเดียวในนัดหน้าถ้าเสียสองประตูเท่ากับว่าทุกอย่างกลับมาเท่ากันนะครับแล้วโบโดกริมเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็ใน ยูโรปาลีกฤดูกาลนี้โบโดกริมก็ทำผลงานได้ดีในเกมเหย้าด้วยนะลาซิโอก็ โดนมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคสเปอร์สก็ยังมีโอกาสเข้าชิงมากกว่านั่นแหละแล้วก็ ถ้าเกิดว่าสเปอร์สชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอื้อหือเขาบอกว่าไฟแลบเป็นคู่ชิงที่น่าดูมากมันไม่ใช่คู่ไม่ใช่น่าดูในแง่ที่ว่าเป็นอังกฤษด้วยกันนะแต่ว่าเดิมพันมันสูงจัดเลยนะครับเพราะว่าทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทั้งสเปอร์สเนี่ยหมดลุ้นในการได้ตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอันดับบนตารางคะแนนแล้วนะครับไม่ไม่ติด top ห้าไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือได้แชมป์ยูโรปาลีกนี่แหละแล้วทิศทางตอนนี้มีโอกาสที่จะเข้าชิงกันสูงนะครับ คู่ชิงจะมันแบบเสด็จเลยนะโอ้ผมก็อยากให้คู่นี้ชิงกันนะน่าจะเป็นคู่ชิงที่สนุกมากๆส่วนโบโดกริมกับบินเบาที่แพ้มาในเกมแรกเนี่ยอัตราจ่ายตอนนี้ทะลุไปยี่สิบห้าต่อเลยนะครับทั้งคู่เลยก็เรียกว่า เขาก็มองกันว่ามันปาฏิหาริย์ไกลๆอ่ะที่ จะได้เข้าไปเป็นแชมป์นะ อ่ะนั่นก็คือ เรื่องของยูโรปาลีกนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากโดยเฉพาะอ่าถ้าเกิดว่าสเปอร์สกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเข้าได้เข้าไปชิงกันนะ อ่ะทีนี้ ถ้วยน้องเล็กนะครับ อ่ายูเอฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเชลซีเป็นตัวเต็งมาตลอดเลยเต็งตั้งแต่รอบ league phase หรือว่ารอบฟุตบอลลีกของเขาเลยนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยเรียกว่าแข็งแกร่งมากๆเหนือกว่า ทีมที่อยู่ร่วมรายการชนิดเรียกว่า เหนือกว่าไปอีกระดับหนึ่งจริงๆนะครับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาบุกไปเยือนเยอร์การ์เด้นก็บุกไปถล่มเขา สี่หนึ่ง อ่ะนะครับนิโคลัสแจ็กสันก็ยิงสองประตู นะเจดอนซานโชก็ทำประตูได้ด้วยนะครับก็ อ่าโอกาสเข้าชิงมันสดใสอยู่แล้วนะครับแล้วก็บริษัทรับพนันถูกกฎหมายเนี่ย ให้ เรียกว่าวางอัตราจ่ายของเชลซีเนี่ยแทบจะเอาสามบาทไปแลกบาทเดียวอะนะครับโอ้โหมันไม่แทบไม่ไม่มันไม่คุ้มกันเลยเนี่ยนะแต่ว่านี่แสดงเห็นว่าเต็งเต็งแบบเต็งจัดๆจริงๆ ส่วนเต็งสองเนี่ยคือเลอัลเบติสนะครับเบติสเนี่ยเบียดชนะฟิออเรนติน่ามาได้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็อัตราจ่ายในการเป็นแชมป์ของเบติสคือสี่ต่อนะครับขณะที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยแพ้มาในเกมแรก หนึ่งสอง แต่ว่าจะได้กลับไปเล่นในบ้านตัวเองนะครับที่ฟลอเรนซ์ ในวันพฤหัสบดีหน้านะก็โอกาสเป็นแชมป์ของฟิออเรนติน่าเนี่ยเจ็ดต่อนะครับ ส่วนเยอร์กาเด้นเนี่ย ไปไกลแล้วครับ เยอร์กาเด้นนี่เออล่าสุดเนี่ยนะครับ อัตราจ่ายเนี่ยทะลุไปสองร้อยกว่าต่อแล้วอ่ะสองร้อยห้าสิบต่อก็นัดแรกแพ้เชลซีในบ้าน สี่หนึ่ง แล้วก็ นัดหน้าก็ต้องไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โอกาสเข้าชิงก็ริบหรี่ โอกาสเป็นแชมป์ก็นั่นแหละยิ่งไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ความเคลื่อนอ่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของฟุตบอลถ้วยทั้งสามรายการก็เป็นแบบนี้ในมุมมองของผู้สันทัดกรณีนะอ่ะทีนี้ เอ่อ ในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าคู่ชิงทั้งสามรายการเนี่ยจะเป็นใครกันบ้างตอนเนี้ยที่มองเห็นชัดที่สุดก็คงจะเป็นยูโรปาลีกไม่น่าพลาดไปจาก สองทีมนี้ครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะได้ชิงกันแล้ว ถ้วยเนี้ย เอ่อชิงก่อนเพื่อนเลยนะครับก็จะชิงยูโรปาลีกก่อนแล้วก็มาชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วสุดท้ายค่อยไปชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ อ่าโอเคยูโรปาลีกผมมองว่าน่าจะเป็นคู่นี้ อ่าที่ชัด ตามมาก็จะเป็นเชลซีในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเชลซีจะชิงกับ เนี่ยอันเนี้ยไม่แน่แล้วไม่เบติสก็ฟิออเรนติน่าทีนี้ผมมองว่า ก็มีโอกาสที่จะเป็นเบติสมากกว่านะเพราะว่าก็มีความได้เปรียบอยู่ในมือ เพราะนั้นก็อาจจะเป็นเชลซีชิงกับเรอัลเบติสนะครับในคอนเฟอเรนซ์ลีก ตรงนี้ก็หลายคนก็น่าจะเห็นตรงกันแต่ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผมว่ายังมองยากทั้งสองคู่เลยนะนะครับ เอ่อ ก็ตามหน้าเสือนะครับผมก็คิดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเล่นในบ้านตัวเองมีความได้เปรียบจากเกมแรกด้วย แล้วก็ ฟอร์มเขาดีจริงๆอะนะครับนักเตะเรียกว่าเล่นได้สม่ำเสมอมากแดนกลางแดนหน้าจัดจ้านนะครับก็มีโอกาสมากกว่าอาร์เซนอลนะผมก็มองว่าเปแอสเชน่าจะได้เข้าชิงนะครับ แต่ว่าจะชิงกับใครเนี่ยนะครับอินเตอร์กับบาร์เซโลนาก็ผมเคยให้ทัศนะไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็ยังยังมองเหมือนเดิมนะว่า อินเตอร์เนี่ย ผมว่าเขาดูมีทีเด็ดดูมีความหวังแต่ตรงเนี้ย มันเผอิญว่าเลาตาโรมาร์ติเนสเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บซึ่งไม่รู้ว่าเจ็บ มากเจ็บน้อยแค่ไหนจะหายทันไหม ตรงนี้ผมว่าสำคัญอยู่เหมือนกันนะนะครับแต่ว่าโอเคแหละ อย่างไรก็ตามเนี่ยในภาพรวมผมมองว่าอินเตอร์ก็ เป็นทีมที่มีเล่ห์เหลี่ยมที่ไม่ธรรมดานะครับ เอ่อ ไม่น่าจะเป็นรองบาร์เซโลนา ดูจากวิธีการเล่นดูจากการหาช่องทางในการลงโทษบาร์เซโลนาแต่ว่า บาร์เซโลนาเนี่ยขึ้นชื่อว่าทีมเจ้าบุญทุ่มเนี่ย บางทีเนี่ยถ้าวันไหนเกมรุกเข้าฝักลงล็อกเนี่ย มันก็หยุดไม่อยู่เหมือนกันนะแต่โอเคผมคิดว่ายังยืนตามทัศนะที่เคยให้ไว้นะครับผมมองว่าอินเตอร์น่าจะเบียดบาร์เซโลนาเข้าป้ายได้ นะสูสีจริงๆคู่นี้นะจะเอาสักแบบ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะประมาณนั้นน่ะ ผมว่าอินเตอร์น่าจะได้เข้าชิงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูใครมีทัศนะความคิดเห็นยังไงกันบ้างคู่ชิงมองยังไงบางคนอาจจะมองว่าเป็นอาร์เซนอลชิงกับบาร์เซโลนาก็ได้นะ rematch ปี สองพันหก นะอ่าก็ อ่า ก็แสดงทัศนะกันเข้ามาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเจอแบบเบาๆแหละนะครับมาพูดคุยถึงสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะครับหลังจากผ่านไปครึ่งทางแล้วของรอบตัดเชือกบอลยุโรปทั้งสามรายการนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้เข้าชิงนะครับสัปดาห์หน้าเราได้คู่ชิงแล้วนะวันพุธได้คู่ชิงถ้วยใหญ่วันพฤหัสบดีได้คู่ชิงในสองถ้วยอ่าต่อมานะครับก็คือยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะวันนี้เจอกันเบาๆเท่านี้นะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ